สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าว ความเคลื่อนไหวนะครับของหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่มีหน่วยหนังกลางแปลง หน่วยใหญ่ๆอยู่หลายหน่วยนะครับ วันนี้ก็เป็นการอัปเดต ผลงานของโปสเตอร์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับช่วง หน้างาน บุญกฐินนี้นะครับทางโปสเตอร์ภาพยนตร์ก็ได้ปรับปรุงหน่วยเพื่อเตรียมต้อนรับเทศกาลงานต่างๆไว้แล้วนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับก็จะเพิ่ม เบสเป็น สามสิบสอง ดอกนะครับแล้วก็เครื่องฉายเลเซอร์ ราคาหลักแสนนะครับ ซึ่งก็รอติดตามนะครับทางทีมงานโปสเตอร์ภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับก็โทรไปที่เบอร์นี้กันได้เลยนะครับจองคิวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ สำหรับโปสเตอร์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีและก็ภาพตอนฉายนั้นก็คมชัดทุกมุมมองนะครับ ยิ่งปีนี้นะครับก็ได้ปรับปรุง กันยกใหญ่นะครับช่วงบุญกฐินนี้ก็คงจะได้สัมผัสกับผลงานชุดใหม่ของโปสเตอร์ภาพยนตร์นะครับซึ่งทางช่องเราก็ได้ข้อมูลมาจากทาง Facebook ของเจ้าของหน่วยโปสเตอร์ภาพยนตร์เองครับสำหรับวันนี้ทางช่องก็ขอขอบคุณนะครับคลิปประกอบแล้วก็ภาพบางส่วนนะครับ ที่ได้นำมาทำคลิปอัปเดตข่าวข่าวความเคลื่อนไหววงการหนังกลางแปลงอีสานบ้านเราให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ติดตามกันนะครับสำหรับแฟนๆที่อยู่ในเขตมหาสารคามก็ดีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ในหน้างานปีนี้ครับช่วง จากออกกฐินเป็นต้นไปนะครับก็สามารถที่จะต่อ โปสเตอร์ภาพยนตร์กันได้เลยนะครับมีหนังใหม่ๆเก่าๆนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อกันได้นะครับ สำหรับคลิปอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหววงการหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบ ในการนำเสนอของช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องน้อยๆของเราไว้เลยนะครับทำแต่เรื่องหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับ สำหรับเรื่องราวของโปสเตอร์ภาพยนตร์จังหวัดมหาสารคามในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ